สวัสดีครับ Watch What อี พี ที่เออเท่าไหร่ ช่างมันเถอะ ก็วันนี้นะครับเราจะมารีวิวหนังที่ชื่อว่า John Wick Chapter สี่ นะครับ ก็คือ John Wick ภาค สี่ กันแหละ ว่าเฮ้ยมันดีจริงไหมเพราะว่า ตอนเนี้ย John Wick เนี่ยน่าจะเข้าโรงมาได้น่าจะประมาณเกือบเกือบหนึ่งสัปดาห์แล้ว เราก็เลยจะมาคุยกันว่าเฮ้ยมันโอเคไหมมัน work ไหมที่จะไปดูนะครับ โดยต้องบอกก่อนนะครับว่า John Wick ภาค สี่ เนี่ยเรื่องจะดำเนินต่อจากภาค สาม เลย โดยที่หลังจากที่ภาค สามอ่ะคือตัวจอห์นวิกถูกถูกวินสตันที่เป็นเจ้าของโรงแรมคอนติเนนทัลสาขานิวยอร์กใช่ปะยิงตกตึก ในภาคที่ สี่ เนี่ยก็จะเล่าจากตรงนั้นเลย อ่ะโอเคแล้ว จอห์นวิกภาคที่ สี่ มันดีจริงๆไหม คือเดี๋ยวเราจะมาเอาง่ายก่อนนะครับว่าคือจอห์นวิกเนี่ยมันเป็นหนังที่ถูกขายฉากแอคชั่นมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะ ถ้าเกิดว่าใครดูภาคแรกๆเนี่ยเราจะเห็นจอห์นวิกจะใช้แบบปืนค่อนข้างจะเก่งมากๆ มันจะมีแบบฉากขาย ฉากแอคชั่นต่างๆของจอห์นวิกในภาคหนึ่งคือแบบการใช้ปืนต่างๆเนี่ยที่จะเด่นชัดขึ้นมาเนาะ แล้วก็ฉากการขับรถหรืออะไรพวกเนี้ย โดยรู้สึกว่าภาคแรกเนี่ยจุดขายของความประทับใจเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ฉากที่ยิงกันในบ้าน จากนั้นก็เป็นฉากในผับ เป็นซีนในผับที่แบบไล่ยิงกันจนไปถึงฉากซีนสุดท้ายอย่างเงี้ยนี่คือเรารู้สึกว่าเป็นจุดที่จอห์นวิกมันทำได้น่าประทับใจมากๆในภาคแรกนะสำหรับภาคที่สองเนี่ยไอตัวแอคชั่นเนี่ยมันถูกยกระดับขึ้นไปใช่ไหมล่ะ หลายคนเนี่ยจะจำได้ว่าจอห์นวิกในภาคที่สองเนี่ยมันจะมีฉากที่ยิงกันในอุโมงค์แล้วก็สู้กันในห้องกระจกอย่างเงี้ย ซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบก็คือเป็นอีก feel นึงไปเลยอะคือเรารู้สึกว่าจอห์นวิกมันจะมีความเป็นหนังอเมริกันอะที่พยายามทำตัวเองให้เป็นสไตล์แบบหนังกังฟูแบบฮ่องกงเว้ย แต่ว่ามันขายความเป็นอเมริกันเข้าไปแบบเยอะกว่าปกติอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าฉากแอคชั่นในภาคสองเนี่ยมัน peak ขึ้นมาแล้วนะ พอมาเป็นภาคสามใช่ปะ ภาคสามเนี่ยซีนแอคชั่นต่างๆเนี่ยถูกใส่มาเยอะขึ้นนะเพราะว่า เอ่อจอห์นวิกถูกเรียกว่าไงถูกอัปเปหิป่ะในในซับไตเติลใช้คำนี้ก็คือถูกอัปเปหิออกจากองค์กรนักฆ่าแบบเต็มตัวไงก็ต้องแบบหา เรียกว่าหาทางเลือกที่จะแบบว่าไม่ให้ตัวเองถูกฆ่าอย่างเงี้ยเออซึ่งซีนแอคชั่นภาคสามเนี่ยเราชอบหลายซีนมากๆเว้ยแต่เรามันจะมีซีนหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามัน peak ก็คือซีนที่จอห์นวิกต้องสู้กับตัวกลุ่มแบบที่เป็นตุลาการทหารของพวกตุลาการนะที่แบบอยู่ในชุดเกราะอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเท่มากๆก็อย่างเงี้ยเออเรารู้สึกว่าเฮ้ยเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่มากๆสำหรับแบบจอห์นวิกในภาคที่สามเนาะแล้วก็เราได้เห็นแบบความเจ๋งของฝั่งแบบ High Table ที่แบบว่าต่อให้แบบเราจะมีทหารลูกกระจอกอะมันก็สามารถที่จะแบบกันป้องกันกระสุนมีชุดเกราะให้แบบดีๆได้มันทำให้เรารู้สึกว่าตัว เรียกว่าตัวกีกี้อะไรกันคือตัวเรียกว่าลูกสมุนหรืออะไรพวกเนี้ยของแบบฝั่งตัวร้ายมันไม่ได้ดูกระจอกงอกง่อยจนเกินไปดูมีฝีมืออย่างเงี้ยเออแล้วพอภาคที่สี่เนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราแบบตั้งคำถามไว้ในหัวคือว่าเขาจะขายอะไรเว้ยคือต้องบอกก่อนนะว่าจอห์นวิกมันเป็นหนังที่แบบเซตมาตรฐาน standard ของวงการภาพยนตร์แอคชั่นน่ะให้มันขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยอะคือเรารู้สึกว่าพักหลังอะพอเราจะไปดูหนังแอคชั่นที่แบบไล่ยิงกันอย่างเงี้ยเรากลับรู้สึกว่า เราเชื่อว่าหลายๆคนน่ะจะเอาจอห์นวิกเป็นมาตรฐานที่แบบระดับหนึ่งเลยก็คือเหมือนกับว่าซีนในการออกแบบซีนแอคชั่นอย่างเงี้ยมันต้องแบบมีความแบบ ระดับเนี้ยประมาณนึงเลยอะคือเรารู้สึกว่าตั้งแต่จอห์นวิกภาคแรกเนี่ยมันถูกเซตมาตรฐานให้มันสูงขึ้นไปแล้วเนาะ เออคือโดยภาคเนี้ยเราอะชอบหลากหลายตัวละครมากเลยเว้ยคือภาคเนี้ยตัวละครเก่าๆอ่ะอาจจะไม่ได้กลับมาหมดนะที่กลับมาก็จะมีแค่วินสตันใช่ปะมีบาวเดอรี่คิงที่เขาเป็นไอหัวหน้าของกลุ่มนักฆ่าใต้ดินเนาะมีใครอีกอะมีชารอนที่เป็นอ่า concierge ของโรงแรมที่คอนติเนนทัลนิวยอร์กจากนั้นก็จะมีใครอีกอะ ตัวละครเก่าๆเรารู้สึกว่าแทบจะไม่ได้เห็นในตัวละครฮันรี่เบอร์รี่จากภาคสามก็ไม่ได้กลับมาเนาะแต่ว่าภาคนี้จะมีการเติมตัวละครใหม่ๆเข้าไปอย่างเช่นเคนที่แสดงโดยใครนะดอนนี่เยนใช่ปะ มีอ่าตัวละครที่แบบเราจำชื่อเขาไหมฮิโรยุกิซาดะดะวะเออประมาณนี้แหละเออก็คือเป็นตัวละครเป็นเพื่อนของจอห์นวิกแล้วก็รวมถึงการเติมมิสเตอร์โนบอดี้หรือว่าแทร็กเกอร์ประจำเรื่องลงไปอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า ไอ้หลายๆตัวละครน่ะ โดยเฉพาะอีกคนหนึ่งที่ชื่อที่เป็นแบบตัวร้ายของภาคเนี้ยเราจำชื่อเขาไม่ได้ชื่อเขายาวมากเลยเออไอตัวร้ายของภาคเนี้ยเดี๋ยวเราขอ search ก่อนนะ แป๊บนึงเรา search กันอย่างนี้แหละเพราะว่าอันนี้เราอัดคนเดียวต้องยึดรายการก่อนพอดีว่า เอ่อ host ของเราป่วยแต่ว่าก็ต้องรีบทำใช่ป่ะล่ะ เอ่อ ไอ เอ็ม ดี บี แล้วก็ John Wick ป่ะเออ อ่าซึ่งไอตัวร้ายในภาคที่สี่เนี่ยถ้าเกิดถ้าเอาชื่อของคนแสดงจริงๆเขาชื่อบิลสกาสการ์ดเราคิดว่าหลายคนจะคุ้นหน้าเขาไว้เพราะบิลสกาสการ์ดเนี่ยเขาเคยแสดงเป็นตัวเพนนีไวส์อะในเรื่องอิดจำเรื่องอิดได้ปะที่มันเป็นตัวละครแบบตัวตลกอะที่มันเป็นผีไล่ฆ่าอย่างนั้นนะเออนั่นแหละ อันนั้นน่ะคือเขาแสดงเป็นตัวนั้นเออ คือเนี่ยบิลสกาสการ์ดเนี่ยแสดงเป็นตัวละคร ตัวร้ายอะเราเขาชื่อว่าอะไรอะมากี้มาโก้มาอะไรสักอย่างนี่แหละเออเอาง่ายคือเราว่าเป็นหัวหน้าตัวร้ายแล้วกัน เรารู้สึกว่าบิลสกาสการ์ดเนี่ยเขาทำมาตรฐานของตัวร้ายภาคเนี้ยให้มีความที่แบบว่าค่อนข้างจะ น่ากลัวจริงๆอะคือเรารู้สึกว่าตัวร้ายในจอห์นวิกอะในภาคแรกอะดูยังไม่ค่อยน่ากลัวอะไรมันคือแค่แบบหัวหน้ามาเฟียเฉยๆแต่พอเป็นภาคสองอะตัวร้ายมันเป็นสมาชิกของ High Table ใช่ปะก็จะเป็นอีก feel นึงพอมาภาคสามอย่างเงี้ยตัวร้ายก็จะเป็นอ่าตุลาการปะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบมีบทอะไรมากขนาดนั้นแต่พอมาเป็น ภาคเนี้ย รู้สึกว่าตัวร้ายที่แสดงโดยบิลสกาสการ์ดเนี่ยมันมีความน่ากลัวแล้วมีความแบบ รู้สึก feel เขาแบบดูโรคจิตดู เชื่อถือยากอะดูแบบไม่รู้ว่าจะไปทางไหนอย่างเงี้ยเออมันก็เลยทำให้ มันก็เลยทำให้อ่าตัวละครตัวเนี้ยมันดูมีมิติมากขึ้นรวมถึงตัวของดอนนี่เยนอย่างเงี้ยภาคนี้เรารู้สึกว่าตัวร้ายของฝั่งจอห์นวิกอะมันดูมีมิติมากกว่าปกติเลยก็ว่าได้นะโดยเฉพาะดอนนี่เยนเรารู้สึกว่าเป็นการใช้ดอนนี่เยนที่ค่อนข้างจะคุ้มค่ามากเนาะ อ่ะแล้ว พูดถึงตัวนักแสดงไปละ ถัดมาซีนแอคชั่น John Wick Chapter สี่เนี่ยหรือภาคสี่เนี่ยเป็น เป็นเรียกว่าไงเดียเป็นหนังแอคชั่นที่ขายฉากแอคชั่นจริงๆอ่ะคือเนื้อเรื่องของจอห์นวิกอ่ะมันจะไม่ได้แบบมีความสมเหตุสมผลอะไรมากอยู่แล้วอ่ะเข้าใจปะคือหลายๆอย่างอ่ะเราต้องเข้าใจก่อนนะว่าจอห์นวิกในภาคแรกเนี่ย ดูปกติมากแต่พอในภาคสองเนี่ยเราจะได้เห็นอ่าฉากที่แบบว่าจอห์นวิกพยายามจะแบบเลือกสูทเลือกอะไรอย่างเงี้ยเลือกสูทที่แบบว่า เป็นแบบ เป็นสูทกันกระสุนอย่างเงี้ยเราจะเริ่มเห็นในภาคสองภาคสามมากขึ้นอย่างเงี้ยนั่นก็หมายความว่า จักรวาลของจอห์นวิกอ่ะมันถูกขยายให้เพิ่มมากขึ้นตั้งแต่ภาคสองภาคสามใช่ปะโดยภาคสี่อย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า item ที่เราได้เห็นตัวละครอื่นใช้เหมือนกันก็คือสูทเว้ยเสื้อสูทชุดสูทที่กันกระสุนได้อย่างเงี้ยเออหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมสูทมันทำไมสูทมันแบบว่าไม่กันกระสุนวะเออไม่กันธนูวะไม่กันมีดวะคือเอาจริงๆอ่ะเราก็ไปอ่านหลายๆที่มาเขาบอกว่ามันก็เหมือนกับเสื้อเกราะชุดเกราะมันกันกระสุนได้เพราะเพราะมันเพราะมันเหมือนกับว่าเป็นการแค่แบบเบรกแรงที่พุ่งมาจากกระสุนอย่างเงี้ยแต่พอถ้าเกิดเป็นมีดเป็นอะไรแทงเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็ยังทะลุได้อยู่เว้ยเออมันจะ วัตถุประสงค์ในการใช้มันจะต่างกันนะเหมือน feel แบบว่าใช้แบบไม่ถูกวิธีก็อาจจะแบบไม่ได้ประสิทธิภาพที่มันจะเต็มที่ประมาณนี้แหละเออแล้วก็เลยได้เห็นแบบพอในเรื่องอย่างเงี้ยมันก็ได้แบบมีการปูตัวร้ายต่างๆไว้ใช่ปะฉากแอคชั่นในเรื่องเนี่ยเรารู้สึกว่ามันจะถูก แบ่งเป็นช่วงๆโดยช่วงหนึ่งจะประมาณแบบสามสิบถึงสี่สิบห้านาทีถามว่านานไหมเราว่ามันนานนะเว้ยเราเชื่อว่าหลายคนที่ไม่ชอบแบบเรียกว่าไงเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ชอบใช้คำว่า ไม่ได้ดูหนังแอคชั่นบ่อยๆจะรู้สึกว่าหูยทำไมฉากแอคชั่นมันนานจังวะทำไมแบบ เฮ้ยมันนานนะมันเหนื่อยอ่ะเออเราก็เป็นเว้ยพอเราดูไปอ่ะนะครับฉากแอคชั่นในซีนแรกอ่ะในซีนช่วงแรกๆเลยอ่ะ อ่าฉากที่โอซาก้าอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันนานแต่ว่ามันมีจุดขายมันมีความเท่มันขายความเป็นญี่ปุ่นอย่างเงี้ยถัดมาในซีนแบบปารีสอย่างเงี้ยหรือแบบซีนที่แบบต้องไปเจอใครสักคนหนึ่งเราจำชื่อไม่ได้แล้วก่อนที่จอห์นวิกจะเข้าตรงนั้นนะก็จะเป็นแบบอีกซีนหนึ่งที่มันนานมากๆแล้วจากนั้นก็จะเป็นซีนที่เป็นซีนแบบในปารีสที่แบบว่าค่อนข้างจะนานแล้วไอ้ซีนที่ปารีสเนี่ยรู้สึกว่ามันถูกซอยย่อยเป็นสองชั้นเว้ย ก็จะเป็นอีก feel นึงไปเลยอะโดยเราก็จะได้เห็นแบบว่าทำไมแบบเขาต้องไป train แบบในการขับรถแล้วก็ยิงปืนแบบหลายๆเดือนอย่างเงี้ยเราจะได้เห็นตัวเคียนูรีฟอย่างเงี้ยเล่นฉาก stunt ด้วยตัวเองค่อนข้างจะเยอะมากๆหลายคนบอกว่าวิจอห์นวิกโดนชนโดนนั้นโดนนี่ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบ เราคิดว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะสูทเว้ย ในเรื่องนี้อาจจะแบบไม่ได้มีซีนที่แบบต้องไปซื้อกระสุนใส่สูทแล้วคนจะบอกว่ามันเสน่ห์มันหายไปใช่ไหมที่แบบต้องไปเลือกสูทอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่า ไม่ต้องมีก็ได้เพราะว่าจอห์นวิกถูกอับเปหิออกจากวงการนักฆ่าเขาจะไปหาเลือกร้านสูทจากไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนที่เอามาให้ก็เป็นบาวรี่คิงที่เขาเป็นแบบหัวหน้าตรงนั้นอะไรอย่างงี้ใช่ปะล่ะเออ เรารู้สึกว่าซีนแอคชั่นในจอห์นวิกอย่างเงี้ยในภาคสี่เนี่ย ในตอนแรกเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดูไม่มีอะไรเท่าไหร่มันก็แบบเฮ้ยดูเอาหนึ่งเอาสองเอาสามมา mix รวมกันทำให้มันยาวขึ้นมีการเปลี่ยนอาวุธที่ใช้มากขึ้นใช่ป่ะแต่พอแบบมาเป็นในซีนองค์สุดท้ายในการต่อสู้แบบซีนที่แบบในปารีสอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าไอซีนที่ถ่ายเป็นแบบถ่ายเป็น long take อะ เราอยากให้ทุกคนไปดูซีนนี้มากเลยเว้ยรู้สึกว่าซีนเนี้ยไม่เคยมีใครทำมาก่อนภาพยนตร์แอคชั่นแบบ movie อย่างนี้เลยอะเราอาจจะได้เห็นซีน long take ที่แบบถ่ายเป็นมุมมองแบบ first person shooting ใน London Has Fallen ใช่ปะแล้วว่าหลายคนจำซีนนั้นได้ที่แบบว่าถ่ายแบบติดแบบเป็นแบบ first person เลยอย่างเงี้ยตามกล้องแบบตามปืนพระเอกเงี้ยแต่ว่าเราว่ารู้สึกว่าซีน long take ในจอห์นวิกภาคสี่เนี่ยมันเหนือไปกว่านั้นเว้ยคือ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าดูหนังแอคชั่นแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่อ่ะมันคือหนังแอคชั่นที่แบบว่าขายความเป็นแอคชั่นจริงๆอ่ะเราจะตื่นตาตื่นใจกับฉากแอคชั่นมากๆเพราะเรารู้สึกว่ามันจะขายอะไรวะแล้วสิ่งที่เขาขายมาให้เราอ่ะแม่งมัน work จัดๆเว้ยมัน work มากๆเพราะมันคือของแปลกใหม่สุดรวมถึงอ่าหลายคนจะสงสัยว่ากระสุนปืนที่ถูกใช้คือมันมีใน teaser นะเว้ยนี้เราไม่ได้ spoil นะกระสุนปืนที่ใช้ที่ยิงเป็นไฟออกไปอย่างเงี้ยมันมีจริงไหมมันมีจริงนะครับเราอยากจะให้แบบหลายคนลองไป search ดูใน YouTube ก็ได้พิมพ์ว่า Dragon Breath ก็คือลมหายใจมังกรอ่ะเออ Dragon Breath แล้วก็พิมพ์ว่า Shotgun เราจะเห็นในซีนเนี้ยมันมีการแบบว่ามีกระสุนปืนที่แบบว่ายิงเป็นไฟออกไปอ่ะโดยคนจะบอกว่าเฮ้ยแต่ในหนังอ่ะปืนมันไม่ได้ดูเป็น shotgun ไม่ดูเป็นลูกซองนี่หว่าแต่จริงๆแล้วอ่ะในโลกของปืนอ่ะมันจะมี shotgun ประเภทที่แบบเป็น magazine ใส่เข้าไปด้วยอย่างเงี้ยเราคิดว่าได้ไอเดียมาจากตรงเนี้ยเยอะมากเลยสำหรับเรื่องจอห์นวิกนะก็เลยรู้สึกว่า ซีนที่เป็น long take แล้วใช้กับอี Dragon Breath เนี่ยมันสวยมากๆแล้วมันเท่มากๆเลยเว้ยโดยเราก็ไปอ่านมาบ้างก็เอาบอกว่ามีการแบบผสมแมกนีเซียมลงไปมันถึงกลายเป็นแบบเนี้ยเออซึ่งมันมีอยู่จริงๆนะ เออแล้วถัดมาเราไอซีนไหนที่เรารู้สึกว่าเราชอบมากคือซีนบันไดซีนบันไดจะเป็นซีนแบบไทยๆแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบซีนบันไดมากๆแล้วหลายตัวละครอย่างเงี้ยเรากลับรู้สึกว่า มันมีความมีมิติที่มากขึ้นกว่าภาคเดิมๆอ่ะเยอะมากๆเว้ย เราก็เลยรู้สึกว่า John Wick Chapter สี่เนี่ยหรือภาคสี่เนี่ยเป็นหนังแอคชั่นที่ขายความเป็นแอคชั่นจริงๆอ่ะถ้าเกิดเราให้คะแนนนะในแง่ของความเป็นแอคชั่นอย่างเงี้ยเราอ่ะรู้สึกว่า เราสามารถให้ได้แบบเก้าเต็มสิบเลยด้วยซ้ำอย่างเงี้ย หรืออาจจะ แปดจุดห้า เอาเราดีเลยแล้วเราให้เก้าแล้วกันแล้วหนึ่งเนี่ยหักจากตรงไหนจริงๆแล้วเนี่ยหนึ่งเนี่ยถ้าเราเราจะหักจากตรงนี้ว่าซีนแอคชั่นบางซีนเนี่ยมันดูนานมากๆเกินไปหน่อยเออมันดูนานมากๆก็คือซีนเราเราเราไม่ชอบซีนนี้เราไม่ชอบซีนใน จัตุรัสตรงปารีสเราไม่ชอบมากๆแต่ว่ามันก็ acceptable คือยอมรับมันได้เพราะมันเป็นหนังขายแอคชั่นเราไม่ชอบตรงนี้เรารู้สึกว่ามันน่าเบื่อแล้วมันนานเกินไปหน่อยแล้วก็ ถามว่าจะมีภาคห้าต่อไหม จริงๆแล้วอ่ะเรารู้สึกว่าตอนจบของ John Wick สี่เนี่ยถูกปูไว้เพื่อ จะทำต่อภาคห้า เพราะว่าตอนแรกเนี่ยถ้าใครไปดูบทสัมภาษณ์เก่าๆของผู้กำกับเชตตาเฮลสกี้เนี่ยเขาจะบอกไว้ว่า เขาอยากทำห้าภาคนะแต่ตอนนี้ภาคสี่มันเหมือนจะจบลงไปเลยก็ได้เออเราไม่เราไม่ได้เราไม่ต้องไปพูดถึงเรื่อง spin-off นะเว้ยเพราะว่าคำว่าห้าภาคของที่เชตตาเฮลสกี้เขาบอกเขาจะทำเนี่ยก็คือเขาอะ อยากทำห้าภาคไงซึ่งไม่รวมถึง spin-off นะเพราะเดี๋ยวจะมี spin-off ออกมาอีกสองภาคเออ จะมี spin-off ออกมาอีกสอง สองเรื่องไม่ใช่สองภาคก็จะมีเรื่องของ Continental กับเรื่องของตัวละครนักฆ่าผู้หญิงที่อยู่ในโรงบัลเล่ต์อย่างเงี้ยก็ค่อยว่ากันว่าจะเป็นยังไงนะครับก็ประมาณนี้สำหรับ Watch What อี พี เนาะว่านั่งคุยคนเดียวโอ้โหนานเลยสิบสองนาทีเนาะ ก็ใครที่แบบว่า เข้าไปดูอย่างเงี้ยเราอยากให้ลองดูเป็นซับไตเติลดีกว่าเพราะเราได้ข่าวว่าหลายคนได้ดูภาคไทยแล้วแบบมันติดตลกไปหน่อยอย่างเงี้ย อ่าแล้วก็ที่สำคัญนะครับเราว่าอยากกินน้ำเยอะเนาะเราออกไปฉี่อยู่เราเรารีบออกไปฉี่อยู่ช่วงนึงอะเพราะว่ามันไม่ไหวแล้วจริงๆคือมันจะมีบางซีนนะครับซีนตัวละครคุยกันอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ารีบออกไปฉี่ได้นะเออรีบออกไปฉี่โดยเฉพาะซีนเล่นไพ่อะแล้วว่าออกออกไปฉี่ได้แล้วว่าซีนเนี้ยโอเคออกไปได้แล้วก็ออกไปทันอยู่เนาะส่วนเรื่องอื่นที่จะสมจริงหรือไม่สมจริงเรารู้สึกว่าเราควรจะโยนมันทิ้งไปได้แล้วเพราะว่าหนังถูกว่าเป็นจักรวาลนักฆ่าแสดงว่าตำรวจตำรวจอะไรไม่น่าจะเกี่ยวอยู่ละก็ประมาณนี้ครับสำหรับ John Wick Chapter สี่ หรือ John Wick สี่ นะครับก็ใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วก็ ช่วยรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ครับถ้าเกิดชอบคอนเทนต์ของเราเราก็จะพยายามไปดูหนังแล้วก็มาอัปเดตให้ทุกคนฟังบ่อยๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ